มีความสุขกันทุกคน <coughs> ดูดีๆนะพระเราชีเรา พิจารณาปฏิสังขาโยอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพยายามรู้กายรู้ใจ อบรมกายอบรมใจของตัวเราอยู่ตลอดเวลาทุกเรื่อง รู้ลักษณะของใจของตัวเรา รู้จัก อบรมใจของตัวเราทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลง ใจที่ปกติเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไร อะไรคือสติปัญญาที่สร้างมาอะไรคือใจต้องแจ้งต้องแยกให้ชัดเจน แล้วก็อบรมใจให้ได้ คลายใจออกจากความคิดให้ได้หรือว่าคลายความหลง หลายชั้นหลายขั้นหลายตอน เราต้องพิจารณา แก้ไขถ้าไม่ใช่อย่างนั้น มันก็ปฏิบัติธรรมก็อยู่ในระดับของคุณงามความดีเท่านั้นเองไม่ได้ถอนรากถอนโคน เข้าไปถึงต้นเหตุของการเกิด ใจนี้สร้างขันธ์ห้าขึ้นมาคำว่าขันธ์ห้าเป็นกองเป็นขันธ์ได้ยังไงอาการอย่างไร การหยุดความเกิดเป็นอย่างไร ส่วนมากเราก็หยุดเราก็ดับได้เป็นบางเรื่องบางครั้งบางคราว เราไม่ได้ตามดูรู้ให้กระจ่างทุกเรื่อง ก็เลย ดับความเกิดไม่ได้ละกิเลสไม่ได้เด็ดขาดมาอาจจะละได้ เป็นบางส่วน ในหลักธรรมเราทั้งกุศลทั้งอกุศลถ้าการเกิดของใจมีดับหมดให้เกิดด้วยปัญญา ปัญญาแม้แต่อกุศลก็ไม่ให้เกิดอีกแม้แต่กุศลก็ไม่ให้ยึดอีกให้อยู่เหนือ ให้สร้างคุณงามความดีไม่ยึดติดคุณงามความดี ทำความเข้าใจให้ละเอียดให้กระจ่าง ถ้าเราทำความเข้าใจไม่ละเอียดไม่กระจ่างแยกแยะไม่ได้มันก็ ปฏิบัติทั้งก้อนอยู่ทั้งก้อนสร้างคุณงามความดีทั้งก้อนทั้งกายทั้งใจ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำ เราก็ต้องพยายามอันนี้ก็คงจะเข้าหน้าฝน หมดวันนี้วันที่เท่าไหร่นะเจ้าคุณ วันที่30มีแต่มืดกับแจ้ง เดือนปี ภัยพิบัติ เกิดขึ้นทั่วโลก ได้ยินข่าวทราบข่าวแล้วก็สลดหดหู่ใจตายไปหลายพันหลายหมื่น แผ่นดินไหวที่เนปาล กำลังค้นหากันอยู่ก็มี แล้วก็ยกให้เป็นวิบากของกรรม กรรมที่ไม่รู้ตัว แผ่นดินไหวพังลงมา บางคนหนีทันก็ทันหนีไม่ทันก็อยู่กับกองดิน เราจงเป็นบุคคลที่เตรียมพร้อมเตรียมที่จะอยู่เตรียมที่จะไป ความตายไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลาไม่ว่ากลางคืนกลางวัน กลางคืนดึกดึกดื่นดื่นตี 1 ตี 2ก็มาเรียกขอเอาลงก็มีฝนตกหนักๆเมื่อวานนี้ก็มาขอเอาลงก็มี เรียงกันมา นั่นแหละความตายไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลาไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ สำรองเลยอยู่ 4-5 โลง ในเดือนนี้นะถ้าลงมาทันก็ทันไม่ทันก็หมดก่อนนะมั้ง <coughs> ตายกันทุกวันเห็นกันทุกวัน เราก็จะได้ไปเหมือนกันแต่เราต้องเตรียมพร้อมให้ได้เสียก่อน ตั้งคุณงามความดีให้เต็มเปี่ยม ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาคิดดีทำดีการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อมถึงจะเกิดประโยชน์ ก่อนที่จะหมดลมหายใจให้สร้างเจดีย์ใหญ่ให้เสร็จก่อนเนาะ มาร่วมกันเด้อ โอกาสได้สร้างบุญกันมากมาย ใครใครมาใครใครตั้งโรงทานตั้ง เปิดโอกาสให้กับทุกคนมีโอกาสได้ร่วมกัน ไม่ใช่ว่าจะเอาตั้งแต่บุญนะ ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยความรับผิดชอบก็ต้องมีกันทุกคน ความไม่ว่าจะที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ดูแลช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบ อย่าไปปล่อยปละละเลย ความเป็นระเบียบจากข้างนอกก็เข้าถึงข้างในจากข้างในก็ส่งออกไปภายนอก ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ความเกียจคร้าน จัดระบบระเบียบของความคิดของอารมณ์ของกายของวาจาของใจ ใจที่ปราศจากการเกิดเป็นอย่างไรใจที่คลายจากความยึดมั่นถือมั่นเป็นอย่างไรลักษณะของใจที่ ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไร ทิฏฐิมานะความเห็น เป็นอย่างไรเราต้องเดินตามแนวทางของพระพุทธองค์ ให้เรียบร้อยท่านสอนอย่างไรก็พยายามปฏิบัติตามให้มีให้ปรากฏขึ้นที่ใจท่านถึงบอกให้เชื่อ ไม่ใช่ว่าเชื่อแบบงมงายปฏิบัติแบบงมงายแบบไม่รู้ความเป็นจริง คำว่าปัจจุบันธรรมที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงเป็นอย่างไร ถ้าฝึกหัดปฏิบัติ ทำไม่เข้าใจคำว่าสติปัญญาส่วนหนึ่งใจส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยากที่จะเข้าใจ มันก็เข้าใจเพียงแค่ปัญญาของสมมุติเท่านั้นเอง เราต้องพยายามแจงให้ออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น แล้วก็ขยันหมั่นเพียรมีความรับผิดชอบมีความละอาย ละอายในสิ่งที่ควรละอายกล้าหาญในสิ่งที่ควรกล้าหาญ ถึงจะถึงจุดหมายปลายทางกันรู้เฉยๆไม่ทำความเข้าใจไม่ละมันก็แค่ได้แค่รู้ ก็ไปไม่ถึง กิเลสหยาบเกิดขึ้นอย่างไรกิเลสละเอียดเกิดขึ้นอย่างไร เหตุจากภายนอกทำให้เกิดหรือเกิดขึ้นจากตัวใจโดยตรง ต้องพยายามกันคนเราสร้างอานิสงส์มาไม่เหมือนกัน บางคนก็สร้างมาเต็มเปี่ยมบางคนก็เพิ่งก็สร้างกันมาทุกคนนั่นแหละจะสร้างมากสร้างน้อยเคยสร้างมาก่อนสมมุติก็เลยไม่ได้ลำบากจิตใจก็เลยอยู่กับกองบุญ ไม่ได้ลำบากจะทำอะไรก็ไม่ได้ลำบากทีนี้บุญเก่าก็มีบุญใหม่ก็มาทำความเข้าใจ ใจที่สะอาดใจที่ปราศจากกิเลสเป็นยังไง การเจริญสติที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงเป็นอย่างไรทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งถึงเวลานี้เดี๋ยวนี้ ความอยากใจเกิดความอยากหรือว่ากายเกิดความหิว ดูรู้ดูรู้ สติดูใจรู้แต่เวลานี้ใจมันสั่งการหมด เราก็ต้องกำลังสติมันมีน้อย ค่อยสร้างสะสมไปจากน้อยไปหามากๆก็จะเต็มเปี่ยม ช่วยกันทุกอย่าง พระเราก็ช่วยกันชีเราก็ช่วยกันญาติโยมเราก็ช่วยกัน โชคดีที่วัดเราหน่วยงานโน่นหน่วยงานนี้ส่งบริวารมาช่วย เดี๋ยวนี้ก็ท่านอาจารย์ธานิน ที่ระยองท่านก็ส่งบริวารมาทำบุญให้กับบริวาร เดี๋ยวนี้ก็ส่งบริวารมา10 กว่าคนมาช่วย มาฝึก ขัดเกลากิเลสทำบุญกับบริวาร ในเมื่อได้ผู้บริหารใจบุญใจดีเราก็มาศึกษาดูตัวเราทำหน้าที่ได้ดีได้ถูกแล้วหรือยัง เรามีความรับผิดชอบเพียงพอหรือไม่เรามีความขยันเพียงพอหรือไม่ เราขาดตกบกพร่องอะไรเราก็จะได้รีบแก้ไขตัวเรา การทำงาน กับคนหมู่มากเป็นอย่างไรความสมัครสมานสามัคคีเป็นอย่างไรความเสียสละเป็นอย่างไร เราต้องพยายามพิจารณาตัวเราเองแก้ไขตัวเราเอง เหมือนกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ เจ้านายอยากจะทำบุญให้กับลูกน้อง อยากให้ลูกน้องมาได้พัก เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนสถานที่มาทำความเข้าใจได้มาช่วยการช่วยงานต่อส่วนรวม ก็จะได้ไปใช้กับชีวิต มีความรับผิดชอบไม่ใช่ว่าจะไปปล่อยปละละเลยชีวิตของตัวเราเอง เราต้องแก้ไขชีวิตของเราถ้าเราไม่แก้ไขเราไม่มีใครจะแก้ไขให้เราได้เลยนะ นอกจากตัวของเรา ส่วนสมมุติต่างๆเราก็พอช่วยกันได้ พออนุเคราะห์กันได้ ช่วยเหลือกันได้ในระดับหนึ่ง ไม่ว่าพระวายโยมชีก็เหมือนกันหมด พระเราก็เหมือนกันให้พยายาม อย่าไปมีทิฏฐิมานะอยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่านหลายองค์ อย่าไปจับกลุ่มจับก้อน ถกเถียงอคติเพ่งโทษกันว่ากัน ชำระสสางกิเลสภายในของเราให้มันจบ กายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นยังไงงานส่วนรวมเป็นอย่างไร จะมีให้พวกท่านได้อยู่ได้อาศัยได้มีความสุขต้องอาศัยความเพียรอาศัยการเวลาอาศัยหมู่คณะ มาไม่รู้กี่ปีเพียงแค่ระดับของสมมุติ ยังจะมาสร้างปัญหาให้กับหลวงพ่อแล้วก็ อย่าทำให้หลวงพ่อเหนื่อยใจ ไม่ดีไม่ว่าใคร แต่เวลานี้มันไม่มีหรอกแต่ก็บอกกล่าวอย่าให้มี มีอะไรก็ให้ช่วยกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มันถึงจะเกิดประโยชน์ ก็จะมีขึ้นมาได้แต่ละชิ้นแต่ละส่วน ต้องอาศัยเวลาความเพียรมากมายร่วม30 กว่าปี เพียงแค่ต้นไม้ต้นเดียวก็ต้องได้เอารากเพกออกเสียก่อนค่อยได้ปลูกก็จะมี ที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอนที่เดินที่ถ่ายที่เยี่ยวได้ก็ ความเสียสละในอย่างยิ่งยวดของคนรุ่นก่อนๆต่อสืบต่อกันมา พวกเรามาอยู่ก็มาสร้างมาสานต่อให้มีความสุขกันเรื่อยๆอย่าไปชิงดีชิงเด่นกันไม่ดี ถ้ามีที่ใครก็รีบแก้ไข อย่าไปตั้งก๊กตั้งเหล่าก๊กกูก๊กมึงมันไม่ดี มีอะไรก็ให้ช่วยกัน ไม่จำเป็นก็อย่าไป คุกคี รีบเร่งทำความเพียรกายวิเวกใจวิเวก เวลาการงานก็ช่วยกันเอาการงานเป็นหลักของการปฏิบัติ มันถึงจะเกิดประโยชน์ กว่าจะได้มาอาศัยก็จะได้มาพูดให้พวกท่านฟัง มันลำบากต่อลำบาก งานสมมุติก็ ยังประโยชน์ให้กับทุกคน อดตาหลับขับตานอนทั้งกลางคืนทั้งกลางวัน ยังจะพากันมาทำลายให้รู้จักประหยัดมัธยัสถ์ ใช้ให้เกิดประโยชน์ วันนี้คณะของทางอาจารย์ ธานินก็ได้มาช่วยการช่วยงานกัน ไปช่วยกันทำรั้วเด้อวันนี้ช่วยกันทำรั้วรั้วล้อมกิเลส ก็ช่วยกัน การทำรั้วล้อมคง ล้อมนกกระจอก ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ ก็คงจะอีกไม่นานก็คงจะได้ เอานกกระจอกมาไว้ กระจอกใหญ่3 ตัว ตัวถุง2 เมตรนะ นกกระจอกเทศ โยมเบญจาจะถวายมาให้เอามาไว้ให้เด็กๆได้ศึกษากัน ทำรั้วเสร็จก็จะได้ไปเอา ท่านให้นกยูงมา9 ตัวเอาตัวเล็กมาเลี้ยงมันถึงจะเชื่องท่านว่างั้น ยังมีอีกอยู่กำลังฟักอยู่ จะมาเลี้ยงให้เต็มป่า ให้บินว่อน ร้องเจ้าเจ้าเหมือนกับพวกชีจับกลุ่มกันทีไรในเสียงดัง แล้วเบ่งเสียงแส่ สองคนก็เสียงดัง ยิ่งสามเณร ไปเดินจงกรมยังไงไปฝึกสติยังไงกลางคืน ไปฝึกสติยังไงมีแต่เสียงคุยกันเจี้ยว นั่นเลยเขาเรียกว่าฝึกสติเขาว่าเดินคุยนะ เขาว่าเดินคุย จนผู้เงียบเรียบสังเกตวิเคราะห์ทำความเข้าใจ กินน้อยนอนน้อยต่อยให้มากๆต่อยกับกิเลสนะ ไม่ใช่ต่อยกับเพื่อนนะต่อยกับกิเลส กิเลสมันโผล่มาเมื่อไหร่ก็จัดการมันเมื่อนั้นไม่ใช่ว่ากิเลสโผล่มาเราส่งเสริมมันไปเลย ทุกเรื่อง ก็ต้องพยายาม อะไรที่จะเป็นบุญเป็นกุศลหลวงพ่อก็เพียงแค่พูดแค่เล่า พอสภาพร่างกายมันเริ่มอ่อนล้าลงทุกทีแล้วแหละ จะเดินเหินไปไหนก็ลำบาก ยังเหลือตั้งแต่วาจาพอที่จะสร้าง พาหมู่พาคณะสร้างบุญสร้างอานิสงส์ได้ไม่นาน สภาพร่างกายมันก็แทบจะไม่ไหว แต่ก็อยู่ด้วยแรงบุญ ด้วยแรงบุญส่วนวันที่5ตรงกับวันอะไรนะวันที่5วันอะไรนะวันอะไรวันแรกนาขวัญเลย วันฉัตรมงคล ก็มีโยมผู้ใจบุญได้มาไถ่ชีวิตโคแม่ลูกคู่หนึ่ง ญาติโยมท่านใดอยากจะมาปรารถนามาร่วมก็มาร่วมกัน โยมจากกรุงเทพท่านฝากมาไถ่ชีวิต ก็จะได้รวมพลัง สร้างอานิสงส์กันทุกอย่างเท่าที่โอกาสอำนวย ไถ่มาก็ 8,000 กว่าตัวแล้วแหละก็คงจะไถ่ไปเรื่อยๆถ้ามีโอกาสเอาตั้งใจและพรกัน